ครับสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะครับ ดูกันต่อใน part ที่9กันเลยมันเหมือน bye bye ไปไหมเนี่ย part ที่9ใช่ไหมใช่ดิ ไปลุย ตอนนี้มีอะไรทำบ้างไหมเนี่ยผมไม่ได้กลับมาเล่นนานเลยครับ โอ้ shit อะไรน่ะ จะวัดเหรอ นี่ฟับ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  คอขาดอย่าลืมเบอร์ นี่มันจะขาดได้ไหมขาดไหม อะไรอะตายยาก <laughs> ตายอย่างกับพระเอกแม่ง slow ฮะ ตัวโกงก็ได้ ตายแบบเท่ๆอย่าง slow cigarette ดูบุหรี่มันไม่ดีนะจ๊ะน้องๆ โดดจุ๊บ เนี่ยพอใช้ spacebar ไปแล้วรู้สึกแบบว้าว oh my god เอาแค่นี้ดูอิท แล้วมาตัวอะไรวะเด้อ นี่ก็บอกว่าฆ่าแล้วมันจะได้ของมา มากูหวดแม่งเลยเท่ <laughs> นี่แหละผมเป็นคนอย่างนี้มันเป็นสายหวด ใช่เป็นสายหวดนะ ข้างบน let's go ซ้ายขวาลงจงเฮ้ยข้างล่างมีอะไรปะไม่มีหรอกไปดีกว่า โอ้ยล่วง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  โอเค เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วบิงเชดโอ้ มาแล้วครับพวกนี้มันขึ้นหลังคาได้มันขึ้นหลังคาได้เดี๋ยวชาร์จพลังก่อน ไปไงไปไงไปนี่ไปนี่ กระโดดกระโดดกระโดดไปถึงเจ็บโอ้ ไปไงต่อทีเนี้ย เฮ้ยทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นนี่นี่นี่ทางขึ้นนี่ทางขึ้นนี่นี่มึงจะตามกูได้เปล่าตามได้เปล่านี่เป็นมนุษย์ด้วยเฮ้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 ย นี่มา ชาร์จพลังชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อนโอเค let's go ใช้ spacebar ไปแล้วมากระโดดง่ายขึ้นกระโดดง่ายขึ้นผมรู้ มึงยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอตรงนี้มีบีครับผมโอ้ ไอ้รังผึ้ง ขึ้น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  ขึ้นไปบนปึ๊บอุ้ย เข้าไปสิโว้ยไม่ได้ขึ้นตรงนี้ เอาเข้ายังไงอะ เดี๋ยวก่อน โอเคโอเคดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น น่าจะเข้าไม่ได้น่าจะทำอะไรผมไม่ได้หรอดู
You're always so negative about things, Niall.
เชื่อเกือบไม่รอด Chase N
Because you don't understand me.
ใช่มัน
No one understands
คือถ้าเกิดว่าอยู่ตรง
what I'm doing.
UV เมื่อไหร่เนี่ยก็คือจบครับแบบ มัน ทำอะไรผมไม่ได้แล้วมึงตายชัวร์แน่นอน แหมบังอาจมา มีซะแบบ ลุ้นชิบหาย มีอาวุธเปล่าวะ จะไปเปลี่ยนอาวุธแถวเนี้ย200กว่าโอ้โหไปไงวะนะ เฮ้ยมีอยู่ตรงเนี้ยให้มันไส้ใช่ไหม โอเคไปตามหลังคานี่แหละครับ จริงฝั่งนู้นผมกระโดดได้นะผมว่า ไปก็กระโดดยาวๆฟึบ สูงจัด เดี๋ยวต้อง up skill แบบที่ร่วงลงมาแล้วก็ เสียเลือดได้น้อยนะฮะ 150กว่าเองนี่ก่อนขึ้นก่อน เอ๊ะผมว่าไฟเมื่อกี้นะที่ผมปิดไปเนี่ยน่าจะมีส่วนเนาะทำให้มันแบบรู้ตัวมากขึ้นเออ ใช่ไหมทุกคนบ้านผม Inhibitor container detected ครับ inhibitor มัน detect ได้ครับ <laughs> เสียงยังกับระเบิดเอ้ยยังกับกระสุนปืนดังติ้งติ้งติ้ง <laughs> เอาไฟมาเพิ่มนะครับตอนแรกมันดูแบบเบลอๆใช่ไหมผมก็เลยเอาไฟมาเพิ่มแล้วกันจบทุกอย่าง everything จริงกับเบล แค่นี้เองไม่เห็นยากเอ๊ะตัวนี้มัน วายมิวต้องเปิดปะ ผมขึ้นเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ผ่านแล้ว ทำไมมันคล้ายอันเดิมจังวะ ว่าไหมคล้ายมาก ขึ้นได้ละ Space bar ค้างนั่นเองนะโอเค let's go โอ้ you are low on health ให้กดตัว H ครับตัว H อะใช้ยาได้ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะ โอเคมีที่อื่นให้ไปได้ไหมไม่มีอ่ะมีแต่ตรงเนี้ย ไปใกล้กันเฮ้ยเฮ้ยขึ้นทันโอ้โห ผมจะอัพไอ้นี่ก่อนเลย อัพไอ้หลอด stamina นี่ก่อนเลยอย่างอื่น ก่อนใด โอเคเดี๋ยวร่วงเล็งดีก่อน ปีนยากนะแต่ปีนได้แล้วก็คุ้มอะ ร่วงไปผมการันตีตายชัวร์ เคลมาสิทุกคน activate y view มีให้เลือกไหมแบบ เปลี่ยนหลอดไฟอะนะ ว่าหลอดไฟอย่างไหนมาเปลี่ยนวะนะ มีคนเข้ามาแล้ว ว่านเมล เยี่ยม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  ป๊อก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  เหมือนอย่างกับไอ้นั่นเลยอะป๊อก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 ตับส้มตำ นะเสียงผมชอบเสียงอะป๊อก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  ตับส้มตำ Rich wine milk Lush wine milk โอเค ก็มีไฟให้เรียบร้อยเนอะ Additional C ทุกคนครับเมื่อกี้ผมม่องเท่งไปตกที่สูงตายนะครับก็เลยตัดมานี่เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา <laughs> เนาะ เนาะ
Aiden,
ไอเดน
didn't expect you to come back.
ไม่คิดว่านายจะมานี่นะ
Well, here I am.
นายจะกลับ มา
Let's recap. I delivered the Lazarus and you let me through to the central loop, right?
I believe that was the offer on the table, so yes.
ก็คิดว่าเป็นแค่ข้อเสนอ ใช่
The answer's yes. That offer still stands.
คำตอบก็คือ ใช่ ก็คือ
You help me, and I help you get to the center.
ข้อเสนอยัง คงมีอยู่
Glad we're on the same page, because
ช่วยมันมันจะพาไป center โอเค
I found the Lazarus.
มันบอกว่ามันเจอลานสลัดแหละ
I'll be damned.
เชี่ยเอ้ย
I was right that you could open doors we couldn't. Where's the fucker who had him?
เอามันคิด ถูกแล้วบอกว่าที่เราสามารถเปิดประตูได้แต่
In Meatpacking Square.
มันเปิดประตูไม่ได้นะฮะ
You didn't let him go, did you?
นั่นเป็นประตูที่แบบใหญ่ แล้วก็
That could have been the murderer.
ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย
A girl Had him. She's
ยอดเยี่ยมอ่ะประตูที่แบบมันแบบ mystery อะไรเงี้ย
10 or something. She didn't kill him. Just looted the corpse.
Stop. We'll get back to this later. Leave us.
เดี๋ยวค่อยทำแผนเหรอ ก็ get me to the center ไปเลย ไปพร้อม
I did what you wanted. It's your turn. Get me to the center.
พาฉันไป center หน่อยผมคันหัว ขออภัย
Opening the tunnel to the central loop is beyond my pay grade, Pilgrim. Command wants me to find the killer.
Aitor, you promised!
Cool down, Pilgrim. I keep my promises. First,
ไอ้นี่แม่ง เหลี่ยม
take this. Token of gratitude.
อะไรอีกอะ
Aitor, I have to get to the center. Get it?
You're looking for someone, right? I want to go to the central loop too.
นาย หาใครสักคนใช่ ไหม
My wife and kids are there, and I can't protect them when I'm stuck here.
มันก็บอกว่า อยากไป Center Loop เหมือน กันเพราะว่าเมีย กับลูกมันอยู่นั่น
The tunnel will open when I find the killer. Is that clear? You can help me,
ก็ต้องหา คนที่
or you can wait until I find him myself.
เรา ต้องหา killer นะฆาตกรให้ได้นะ
I see traces of blood on the Lazarus's blades. Lucas managed to wound his killer before he died.
ใบมีดได สลัด สลัดนี่ไม่ใช่ชื่อคนที่ผมจำไม่ผิด ผมไม่ได้กลับมาเล่นนานนะครับน่าจะใช่
Bastard's got to have a nasty gash. If you find him, you'll not only help me, you'll be helping yourself.
<sighs>
อ้าว
Okay.
ไม่ได้แค่ช่วยฉัน
Do you have any suspects?
กำลังช่วยตัวเองอยู่ด้วยนะ ครับช่วยตัวเองวะ
The commander was murdered in the bazaar.
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะ
It had to be someone from there.
ก็เดี๋ยวหาให้ I found the killer
I'm trying to find Lucas's killer.
Splendid. That's your ticket to the center.
ลูคัส killer คนที่ฆ่าฆาตกรคิวรัสคนที่ ฆ่า
Head back to the bazaar.
ลูคัสนะ
Is there anything else I should know before I go?
Yes, as a matter of fact.
ก็มีนิดหน่อย
But this is totally hush-hush. Word of this cannot get out.
ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาไงก็ได้เนี่ยไอ้สัตว์
Yes. Whoever killed Lucas took a little trophy, carved his tattoo right out of his bloody arm.
โอ เคก็
They cut into his corpse?
คือถ้าเราจับฆาตกรได้ก็จะ
That is seriously fucked up.
มีแบบอารมณ์เหมือนให้รางวัลอะไรเงี้ยนะ
Yeah, seriously. Men found out Lucas was desecrated like that, they'd lose their shit.
คือมันน่าจะ แบบเป็นฆาตกร ที่ล่าหัวอยู่นะ
And it would be total war.
มีค่าหัวสูงอ่ะ
I'm telling you this because if you find that little trophy, then you found the sick fuck who killed Lucas.
ตัว trophy แล้วว่าให้เราไปหา
Got it.
trophy นั่นวะถ้วยรางวัลนั่น
I'll head out right now.
อาจจะใช่ทั้งคู่ก็เลยนะไม่มั่นใจ Objective updated ครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันเล็งปืนอะไรหรือเปล่าอะโธ่ อ๋อเปล่า
Law and order. Ain't no other way to save us.
โอเคไม่มีอะไร
Aiden,
เอเดน
still alive?
ยังมีชีวิตอยู่ไหม เนี่ย
Worried about me, are you?
ลืมแล้วหรือเปล่าเนี่ย
I have high hopes for you, Aiden.
มีความหวังขั้นสูงสุดมาให้
Ago.
มีความหวังสูงๆกูมีหวังมาให้อะไรประมาณนี้อะไรนะ ใช้คำว่าไงดีอะ High hope อะ
Aitor wants me to find Lucas's murderer.
ก็คงมีอะไรสักอย่างที่เราแบบไม่อยาก จะน่าเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
Only then will he help me get to the center.
Doing his dirty work. Well, that's no surprise.
ทำงานสกปรกเหรอ
He told me to start with the bazaar, but I turned him down.
ก็ไม่แปลกหรอก
<sighs> Figures. PK and the Bazaar really hate each other.
อ้าว PK ไอ้พวกไม่ใช่ผิวกิมนะ
Only two people matter at the Bazaar.
Peacekeeper กับบาซานี่คือ
One is that overgrown preacher, Carl.
พวกนี้คือบาซานะฮะ ก็แบบ เกลียดกันเข้าไส้อะไรวะสั้น
I knew that. Who else is there?
Sophie, his right hand. She has a way with the Bazaar's more rebellious souls. Helps him keep control. There's also Dodger, a local gangster. He knows what's going on, and about the bandits led by Joe. But they're afraid of the PK.
ก็คือผู้ bandit ก็ คือ
Okay, I'll talk to Sophie and you look into Carl, unless
นำ โดยคนที่ชื่อว่าโจนะครับ เป็นหัวหน้า
you prefer the girl.
โซฟี่แล้วก็คอเหรอ
Sophie? She's not really my type, you know?
อ้าวไม่ได้สเปค <laughs> หัวแข็ง
Headstrong. Jeez, you'll see.
เดี๋ยวก็รู้เองเลยนะ โซฟี่หัวแข็งเหรอ
I hear there was a breakthrough in the investigation.
เราจะจำไว้แล้วกันนะฮะ
Aitor found Lucas's weapon.
Aitor found Lucas weapon จริงๆผมไม่ควรเจอไม่ใช่เหรอแบบกล่าวถึง Aitor ทำไมนะ ไม่ให้เครดิตกันเลยปะโธ่
Just this.
มีอะไรขายแบบแจ่มๆไหมดูนี่
If I take that off
หั่นไม้กันอยู่ว่ะ
or not?
หั่นไม้
Command.
เรื่อยไม้ครับ
Everything checks out.
เลื่อยไม่ใช่เรื่อย เอา
Let me lighten your
โอเคซื้ออยู่แล้ว22 19มี113เหรียญครับ sell ได้อะไรที่มันแบบหน้า sell ก็ sell ไปก่อนนะ กูส อันนี้ก็เป็นพวกที่แบบมาชิริเนต ของมีค่าทั้งหลายแหล่ขายไป โอเค ซื้อไม่ได้ซื้อมีนะแต่ว่า ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ตรงนี้ไปได้ไหม มีทางปีนขึ้นว่ะ เว้ย ก็คงมีทางเข้าออกเหมือนกันแหละที่แบบสำหรับมนุษย์อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ไอ้พวกนั้นมันเหมือนมีสมองอยู่นะแต่ว่าก็อารมณ์สัตว์มากกว่านะครับนั่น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 แน่ เห็นกูไม่ได้อยากจะแดกอย่างเดียวพวกมึงนี่นะ เฮ้ย
Inhibitor container detected.
เอาว่ะ inhibitor แถวๆนี้ น่าดูว่ะผมไปตามจุดต่อแล้วกัน <laughs> อุ้ย Dream Dream อะไรวะนะ มาดงมา Dream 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 แล้วก็ไอด้วยนะ โอ้ มาครบเซต
When one of us is killed,
ทำอะไรเอานี่คนนี่ว่ะผมนึกว่าแบบ bandit เลยแต่กระโดดถีบไต bandit ที่เป็น zombie นะไม่ใช่ ศัตรู zombie นะง่ายๆ โอเคเนาะก็ยังโอเคอยู่ไม่ถึง ไข่ควงไปเป็นแงะอะไรวะนะ ผู้ผมดิรู้สึกหัวคันมากเลยอะแบบช่วงนี้รังแคขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยาสระผมอะไรผิดนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนยกไมค์ขึ้นก่อนครับ <laughs> มันไปขึ้นอะไร30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอนะเดี๋ยวดูซิซูมดู น่าจะใช่นะ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Question Sophie about Lucas โอเคให้ถามโซเฟียปะ ถึงลูคัสนะครับโอเค ก็ easy นะไม่ยากมาก ไม่มีอะไรครับแค่อยาก ให้ดูวิวเฉยๆว่ามันก็สวยดีนะ เคาะประตู
Hey,
เฮ้ย
who the fuck are you?
มันเป็นใครวะ
Easy, Chief.
เฮ้ยหัวหน้าใจเย็นเขา ไม่ใช่ PK
How do you know? They're creeping around here all the time.
รู้ได้ไง
He's that outsider, the pilgrim.
เขาเป็นคนนอกเป็น pilgrim ไม่ใช่ PK ไอ้นี่คือเป็นใครเนี่ย
What? He's from outside the walls. Well, fuck me.
ปาซาเหรอ
I don't know what brings you here, but watch your back, pilgrim, and stay away from the PKs. They ain't no one's friends.
คือทุกคนต้อนรับนะ pilgrim จริงคือคนต้อนรับ
This time with a biomarker.
รอบนี้กูมี biomarker โอ เค
Carl said if you show up to bring you round so he can introduce himself.
คาบอกว่าคราวบอกว่าให้
What a nice change from wanting to hang me.
เราเข้าไปแล้วก็ไปแนะนำตัวอะไรสักอย่าง แต่จริงๆก็อยากแขวนคอผมไม่ใช่เหรอ <laughs> เว้ย มันซูมดูโบสถ์ให้สวยงาม
And remember,
มากครับดูดิ
humanity created a civilization that turned out to be
เหมือนแบบใช้กล้องจริงๆครับมันเป็นตาที่แบบใช้ กล้อง <laughs> เป็นอะไรสุดยอดมาก
We cannot make the same mistakes.
เป็นตาคนที่แบบ ใช้กล้อง
He didn't want to, he had to.
อะไรฮะ 2 1 2 อะไรวะ
You were a threat to everyone.
มึงจะชิงกัน1 2กันเหรอ
Of course.
<laughs> นี่บ้าบอลไปแล้ว นะ
Do not listen
<laughs> ไม่ใช่เว้ย
to ideologies preached by fools calling for reconstruction. There will be no rebuilding.
จะไม่มีการสร้างขึ้นมาใหม่ แสดงว่าครั้งเดียวก็ขอแบบประนีประนอมหน่อยอะเนาะใช่ไหม ทำอะไรวะน่ะ อะไรวางแผนอะไรกันเหรอหรือ
Who would have thought? A pilgrim in the bazaar. Welcome.
Yeah, I'm still alive,
ดูสิใครเนี่ย
despite your best efforts.
It's clear to me you're holding a grudge.
ป่าหรอก ไม่ต้องโจไม่ต้องชม เยอะนี่ป่าลวงเหรอข่าวอ๋อนี่ไงข่าวโอเค
If you were in my shoes, you would understand. We are responsible for the safety of our community,
โอเค safety community
and we treat this seriously. That's why we did what we did. I hope you can forgive us.
ก็เลยต้องเคร่งหน่อย ก็หวังว่านายจะยกโทษให้เรานะ
So, what's it like in the outside world these days?
You want me
Wait, is gossip all you want from me, Carl?
gossip เหรอ gossip แปลว่าอะไรอะ
No. But you came from outside,
แต่นายมา จาก
and you're walking around my flock.
ด้านนอกนู่นนี่
So, to set things straight,
เอาตรงๆเลยนะ
I need to know if you're a sheep or a wolf.
นายเป็นแกะหรือ เป็น
What are you then?
หมาป่า นายเป็นไร Not threat to you a wolf I better to watch out you
I'm not really a fan of this metaphor.
คือแบบผมไม่ค่อย
Ah, yes. I see.
มีเป็นไม่ได้เป็นสายนั่นน่ะ
Pilgrims are not people with metaphors or poetry.
สายมูน่ะ
They prefer to act.
metaphor
Yeah, about acting. I'm looking for Sophie.
ฉัน
Are you?
มองหาโซฟี
And why, pray tell?
อ้าวเหรอ แล้วไม่ลองสวดเนี่ยล่ะ Pray tell ใช่ไหมสวดใช่ไหม It's my own business เออเรื่องของฉันน่ะ
That's my business.
Not when you're on my turf, Pilgrim. But fine. I'll humor you.
Your business
Your business, whatever it may be, is not a threat to us. After all, you're just one man,
ธุรกิจของนายไม่ใช่เรื่องของคุณน่ะก็คือแบบจะไม่
and we are many.
แบบทำลายพวกเขา
Go that way.
อะนะประมาณนะ
You'll see a giant of a man. That's Herman, Sophie's bodyguard.
ใครคือเฮอร์ แมน
She won't be far.
อ๋อเฮอร์แมนคนตัว ใหญ่ๆ ใช่ไหม
And I really hope your business doesn't make Herman angry.
เออน่าจะใช่คนตัว ใหญ่ ไปงาน farewell
Farewell, my friend.
farewell my friend คือมันแบบทำกล้องแล้วไอ้มีการแบบ
Been 11 years since the chemical bombings
ละลายหลังให้ด้วยนะ ฉันเลยยังชอบ นี่ไงโซฟีกับเฮอร์แมนนี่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 
Sophie, can we talk?
โซฟี คุยได้ไหมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น what the fuck
Don't hurt him, Herman. Let him talk.
ให้เขาพูด ไปมันพูดไป เฮ้ยไปจะดูอะไรขนาดนั้นด้วยละเอ้ย เกิน เกิน
My name's...
เกินด็อก
Aiden. You're that pilgrim that came to town recently.
นั่น
You're sure well informed.
นายนี่มัน pilgrim คนนั้นนี่
Don't have much of a choice. I'm in charge of safety here. Besides,
อ๋อเป็นคน คุมเกี่ยวกับ
yesterday you made quite an entrance.
ความปลอดภัยที่ นี่
I'm looking for a job. Do you happen to know of any?
นั่นมองหา งานอยู่เอ้ย หางานอยู่
Looking for a job?
หางานเหรอ
I only work with people I trust.
ฉันทำงานกับคนที่ฉันไว้ใจเท่านั้น
You came from outside.
อ่ะ
They wanted to hang you.
แต่นายมาจาก
Nobody said anything good about you, Pilgrim.
ข้างนอกกันดิ แล้วพวกเขาก็ต้องการแฮงนายด้วย
Do you want me to trust you?
อยากให้ ฉันเชื่อใจปะล่ะ
Talk to the people at the bazaar.
ให้คุยกับคนที่บาซาร์ดิ
See if you can gain their trust.
ดูซิว่าเขา จะเชื่อใจนายหรือเปล่า
If so, then it might persuade me to change my mind.
แล้วมันก็อาจจะชักชวนใจฉันให้เปลี่ยนใจได้ โอเค ให้เราไปคุยกับคนข้างในใช่ไหม
The old school, hidden behind this collapsed metal cabinet.
You look anxious.
Look, Urban, your nosy friend's back.
อะไรวะนะ เข้ามาแล้วนะครับ ผมเข้ามาข้างในแล้ว
Job?
No luck yet.
ตัดให้เลย
It's not about luck, kid, but about character.
ไม่ได้เกี่ยวกับโชคนะไอเด็กน้อย
<laughs> Like yours?
เหมือนนายนะ
Ballsy.
<laughs>
Okay, then.
โอเค
What does your hungry soul crave?
อะไรวะนะ อ๋อ หิวอะไรอยู่อะไรวะเนี่ยนะ หิวงานครับผม
You got any work I could do?
มีงานให้ผมทำไหม
Leave your CV with my secretary and we'll get back to you.
ก็ปล่อย ตัว CV เหมือนแบบรีซูเม่นะครับนะ
Come on, don't fuck with me. I'm serious.
You barge in here like you own the place, takes coconut-sized balls.
ส่งรีซูเม่มา ดิ Coconut size balls โอเค balls ด้วยนะ โอ้โห ที่แปลว่า
That's my kind of man.
ไข่นะฮะ
Or should I say, pilgrim.
หรือจะเรียกว่า pilgrim ดี
Okay. I might have a small errand for a tough guy like you. Take care of it, and we'll see whether you're worth knowing.
tough guy ว่ะ ชายฉกรรจ์นะ ใช่ ไหม
What do you need?
Minor thing. Need you to check in on a guy who's late delivering my order. Been incommunicado for a few days now. Might be trying to avoid me.
อาจจะกำลังเลี่ยงฉันอยู่
He usually doesn't keep me waiting. No one does.
No one does.
Who's the guy?
เฮ้ยนั่นใครอ่ะคิวเบิร์ต
Hubert. Half-assed Hubie, we call him.
เอ๊ะ
Met him. Lives up to his nickname.
Need you to find out what's up with him this time.
คิวเบิร์ตเหรอ ผมเคยเจอหรือเปล่านะผมเคย
Okay, I'll come back after I've spoken to him.
เคย ทำภารกิจนี้มาแล้วปะ
He lives in the tallest building on the edge of Trinity Court, opposite the bazaar on Horseshoe.
ไม่รู้นะ
You can't miss it.
นี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ
But getting to him <laughs> is another story.
คิวเบิร์ตชื่อคุ้นมาก I can handle it ครับทำได้แน่นอน
I can handle it.
When you're there, give him the password Sayonara,
ตอนนั้นไปถึงที่นั่น ให้ password ที่ชื่อว่าซาโนยาระแล้วกัน
so he knows I sent.
Got it.
เขาจะรู้เองเซโยนาระ คือ password นะครับโอเค นี่ก็ได้เวลาแล้วสินะ ในเวลาที่จะ ถุงถังตุ้มปุ่มปั๊มโอเค Find the missing supplier โอเค ก็ไม่ยากเดี๋ยว ขอสอดส่องหน่อยแล้วกันมา ไม่น่ามีอะไรมากนะครับผมเข้ามาหาซื้อของแถวนี้แหละนะ ก็เลยตัดทิ้งไปนะครับดูมันเสียเวลานะ ไป นี่ ก็คือมีเสียงแบบเนี้ย ผมชอบเสียงแบบนี้จังเลย โอเคเปิดประตู ฟรีซ้ายขวาว่าไงจ๊ะ กลางคืนนี่ไม่น่ารอดนะครับนะ ต้องกลางวันเท่านั้น100 กว่าเมตรเองก็ไม่ได้ไกลมากนะงั้นผมขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะ สรุปมันชอบข้างล่างมากกว่าวะได้
Sometimes I can't sleep because
Sometimes I can't sleep เอ้ยนี่เป็นคนนี่หว่าพวกนี้เนี่ย แล้วคือแบบยังอยู่ใกล้แบบอยู่ใกล้ zombie จัดเลยโห inhibitor container แถวนี้ป่ะ inhibitor อะไรเนี่ย showing แถวเนี้ยอะไรเงี้ยมีไหม มีเหรออยากจะหาหน่อยนะรู้สึกแบบของไม่ค่อยมีของขาด หมายถึง inhibitor นะ inhibitor ขาดนะครับ อย่างอื่นไม่ขาดอย่างอื่นแบบ ชิวๆสบายๆ ใช่ไหม อยากโดดลงไปยังเลยฟรึบมา โดดไปแบบฟรึบ ตรงนี้ได้อยู่นะ โอเคบันไดปีนได้ ก็ปีนซะ ฮิวเบิร์ตอ๋อโอเคผมรู้แล้วตรงนี้คือใครนะไอ้พวกที่อยู่ในหลบอยู่ใต้ท่อนั่นเองนะผมหายากมากผมจำได้ อ่ะง่ายๆนะครับก็มันจะอยู่ตรงหน้าต่างฝั่งนี้แหละตรงนี้แหละนะเดี๋ยวผมตัดไปก่อนแป๊บนึงนะ นี่นะครับตรงเนี้ย ที่ผมบอกเมื่อกี้ ข้างล่างนี่เลย <laughs> เดี๋ยวผมหาทางลงก่อนแป๊บนึง ต้องตรงนี้มั้งแล้วก็นี่เนี่ยกระโดดไปถึงตรงนั้นเลยนะครับ ผมไปรอบหนึ่งแล้วเดทสมองเทงสมอลเล่ไปนะครับนี่ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็กระโดดชึบเรียบร้อยนี่แหละครับตรงนี้แหละ แล้วก็ไอ้พวกผีดิบนี้ค่อนข้างรุนแรงมากเลยครับ <laughs> ถึงกับตายได้เลยนะ ไอ้พวกเนี้ย ค่อนข้างเป็นพวกที่รุนแรงนะครับ How to use medicine โอเค ได้อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ โคตรใช้อารมณ์แบบพุนพรัน <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย เลซินเลซินเลซินโอ้นี่มีรอยเท้าอยู่เฮ้ย อะไร อะไรนี่อะไรอะไรอะไรอย่าบังอาจมากอย่าบังอาจมากอย่าบังอาจเชียวอย่าบังอาจเชียวอุ้ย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  นี่เละเทะตุ้มเปะผมจะเหมือนเดิมนะครับ มันเข้ามาวะ มาดิมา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  ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นผลักไป เสียบมัน แน่นอนครับว่าฉากนี้ต้องเบลอแน่นอนครับ โอเค พลังค่อยๆฟื้นฟู โอ้ ก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ลุ้นเหลือเกินลุ้นซะเหลือเกินโอ้ my god ตามเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะคลิปนี้ก็เก็บของนี่เสร็จแต่ผมก็จะไปหาไอ้นั่นนะไอ้ฮิวเบิร์ตนะฮะน่าอยู่แถวๆนี้แหละนะ เก็บของเสร็จแล้วก็มันจะอยู่ใต้ล่างดินนะผมจะมุดท่อเข้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเจอกันมาเท่านี้นะครับ คือผมพูดเริ่มลิ้นพันแหละนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมไว้เท่านี้นะ โอเคขออภัยด้วยนะวันนี้ค่อนข้างจะตะกุตะกะมากจริงขออภัยนะครับมันดึกมาก <laughs> โอเคเจอกันสวัสดีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I